ชุมชนบ้านมอญ ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นชุมชนเก่าแก่ที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมล้านนาและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี ความเชื่อในตาแหลวและต้นโพธิ์แฝด เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องชุมชน ยังคงมีความสำคัญในวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ พวกเขายังคงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมอย่างเต็มที่ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา บ้านมอญเป็นแหล่งรวมมรดกภูมิปัญญาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และชื่นชมเสมอ ตาแหลวเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สะท้อนความเชื่อและวิถีชีวิตของคนในอดีต สร้างขึ้นจากวัตถุธรรมชาติ เช่น ตอกไม้ไผ่หรือหวาย ในรูปทรงสามเหลี่ยมที่เชื่อว่ามีพลังป้องกันภัย ตาแหลวถูกใช้ในพิธีกรรมเพื่อปัดเป่าภัยพิบัติและสิ่งชั่วร้าย สะท้อนถึงความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ และการเคารพในสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ซึ่งยังคงมีความหมายและมีคุณค่ามาจนถึงปัจจุบัน
การทำการสานตะแหลวแต่ละแต่ละขนาดแต่ขนาดมันก็จะมีขนาด นะฮะเส้นที่ทำตรงนี้จะมีความรัศมีรัศมีของตัวไม้อยู่แปด แปดนิ้วนะครับแปดนิ้วนะครับซึ่งก็เป็นการสานที่ง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆนะรัศมีอยู่ที่ สอง สองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วตัวนี้จะขัดขัดสานยากนะครับตรงนี้ต้องใช้ทักษะและฝีมือกันหน่อยหนึ่งนะครับเนาะตรงนี้จะเห็นแล้วนะครับเนาะเป็นการเพิ่มมูลค่าโดยการสานแล้วก็เอาเชือกด้ายมาพันนาพันให้เป็นเป็นสีสีสีนะครับเราได้ความเชื่อของ กำลังวันนะแต่ละวันแต่ละวันเจ็ดสีเจ็ดวันนะครับ
ส่วนต้นโพธิ์แฝกนั้นตั้งอยู่ในวัดบ้านมอญ เป็นที่ศรัทธาของผู้คนมากมาย ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศหลั่งไหลมาที่นี่เพื่อลอดต้นโพธิ์แฝด ตามความเชื่อว่าจะนำโชคลาภ วาสนา และความสุขมาให้ ต้นโพธิ์แฝดไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อเกิดเป็นคู่แฝดแล้วยิ่งเสริมความหมายลึกซึ้ง กลายเป็นศูนย์กลางแห่งความเชื่อ ความศรัทธา และความสามัคคีของชุมชนบ้านมอญ